ขอฝันใฝ่ ในฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว ขอทนทุกข์ รุกรมหมกายใจ ขอ ฝ่าฟัน พ้องให้ ด้วยใจทนง จะแน่วแน่แก้ไข ในสิ่งผิด จะรักชาติจนชีวิตเป็นผุยผง จะยอมตายไม่ให้ เกียรติดำรง จะปิดทอง หลังองค์พระปฏิมา ไม่ ท้อถอย คอยสร้างสิ่ง ที่ควร ไม่เร่รวน ภาวะผวังคิด กังขา ไม่เครื่องแค้น น้อยใจ ในโชคชะตา ไม่เสียดาย ชีวา ถ้าสิ้นไป นี่ คือ ปณิธาน ที่หานมุ่ง ไม้ พดุง ยุติธรรม อันสดใส ถึงทนทุกข์ ทรมานนานเท่าใด ยังมั่นใจ รัก ชาติองอาจครัน โลก มนุษย์ย่อม จะดีกว่านี้แน่ เพราะมีผู้ไม่ ยอมแพ้แม้ถูกยัน คงยืนหยัด สู้ไป ไฟประจัน ยอมอาสัน ก็พระปองเถิดพ้องไทย
โบกธงเลยค่ะโบกธง ส่งเสียงดังๆและโบกธง ไปด้วยกันพี่น้องไปด้วยกัน
ให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนทั้งประเทศไทย เรารักราชอาณาจักรไทย บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ป้องบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสีย เนื้อ ให้เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย รวมเป็นสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเกิดมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว บรรพบุรุษของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเยา เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา หน้าที่เรารักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลายถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าทำลายเกิดมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว ขอพลังจงอยู่คู่ประชาชนของพระองค์ทุกคน
ขอเรียนเชิญพี่ประพันธ์คูณมีค่ะ
พี่น้องครับ ก่อนพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย <coughs> แม่เข้มแข็งมากครับ มีเวลาครับก่อนจะถึง 18 นาฬิกา ก่อนที่เราจะร้องเพลงชาติร่วมกัน ผมมีบทร้อยกร ชื่อว่าเพลงชาติไทยผูกใจเรา ซึ่งเป็นบทประพันธ์ของคุณเอกรักษ์บุญเท้าได้รับรางวัลชนะเลิศ อันดับหนึ่งของประเภทร้อยกองเมื่อปี 2543 ขออนุญาตอ่าน ก่อนที่พวกเราจะร้องเพลงชาติร่วมกัน บทร้อยกลองนี้ชื่อว่าเพลงชาติไทย ผูกใจเรา กี่กระสุน ที่พุนร่างล่วงหล่นดับ กี่มีดดาบที่ฟันสับลงกับร่าง กี่สายเลือด ที่หลั่งไหลไม่จืดจาง กี่เสียงร้องที่ควรครางอย่างทรมาน กี่น้ำตากี่ผืนธงที่ปกหน้าคลาเป็นศพ กี่สนามรบที่จบชีวิตผู้กล้าหาญ กี่น้ำตาที่ล้นหลั่งดังสายทาน กี่ชีวิตที่วายปราณทั้งกอดปืน กี่ความรักที่เรามีให้ตอนนั้น กี่สร้างสรรค์ความดีมอบแผ่นผืน กี่เพลาที่ล่วงลับกับวันคืน กี่หลับตื่นที่ลืมตามาหายใจมาเถิดเราร่วมรักสมัครสมาน มาเถิดเราร่วมรักสมัครสมาน มาขับขานเพลงชาติอันยิ่งใหญ่ ตอบแทนคุณแผ่นดินนี้ใช่อื่นใด ก็กระหึ่มเสียงเพลงชาติไทยกระหึ่มเสียงเพลงชาติไทยผูกใจเรา ขอบคุณครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอปรบมือให้กับกลอนของคุณประพันธ์คุณมีนะคะวันนี้คุณประพันธ์คุณมีนี่สองกลอนแล้วนะคะ
ครับ
สองกลอนนะคะฉันแนะนำคุณประพันธ์คุณมีให้ท่านผู้ชมฟังนะคะบอกว่าเป็นนักวิชาการทางกฎหมายนะคะแกก็ใช้ฝีไม้ลายมือเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายใช่ไหมคะแกขึ้นมาปุ๊บก็เลยเฮีย เนี่ยฉันก็นั่งอยู่กับตั้มพิชิตชัยมงคลบอกว่านี่แหละภาษากฎหมายเราเรียกจำเลยสมัยนี้ว่าเฮีย แล้วเราเรียกโจทย์ว่าพี่น้องประชาชน ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนตั้งแต่ก้าวแรกที่เดินเข้ามาณสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้จนถึงนาทีนี้ใกล้จะถึงเวลาที่เดี๋ยวเราจะเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยให้ดังกึกก้องไปด้วยกันพร้อมๆกันตอนเวลา 18 นาฬิกานะคะ ซึ่งในเวลานี้ก็ใกล้จะเวลา 18 นาฬิกาพี่น้องเต็มตัวพี่น้องหลายคนของเราเนี่ยหลบฝนอยู่ในร้านอาหารต่างๆตอนนี้เนี่ยนะคะไม่ต้องห่วงร้านอาหารขายขนมอะไรต่างๆนานาแน่นไปหมดพวกเราอยู่ที่ไหนที่นั่นมีกินมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกำไร ขอขอบคุณพี่น้องทางบ้านที่ส่งกำลังใจให้เรามาและขอขอบคุณทุกแฟนเพจทุกแพลตฟอร์มที่ส่งเสียงตามสายเอาภาพของพวกเราออกไปสู่ในโลกออนไลน์พี่น้องทราบไหมคะตอนนี้ในโลกออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มมีภาพพ่อแม่พี่น้องประชาชนซึ่งตำรวจบอกว่ามี 30,000 เอาว่ามันดื้อ 30,000 กับ 30,000 ก็ไม่เถียงมันเนาะไม่รู้จะเถียงมันไปทำหาหอกอะไร 30,000 กับ 30,000 เอาส่งเสียง 30,000 หน่อย 30,000 ส่งเสียง 30,000 หน่อย พี่น้องทางบ้านส่งสติกเกอร์ให้หน่อย คนแพ้ไม่ใช่เราเพราะเราคือคนแท้ คนแพ้คือพวกมันเพราะอีพวกจอมปลอมเราของแท้ไม่ใช่ของปลอมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะร้องเพลงชาติไปด้วยกันนะคะใครเป็นต้นเสียงร้องเพลงชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมีเพลงอีกเพลงหนึ่งนะคะ ต้นฉบับเพลงชาติเลยนะคะ
ต้นฉบับเลยนะครับ
ต้นฉบับเลยนะคะ
เดี๋ยวก่อนจะร้องเพลงชาติประกาศแล้วอ่านกรอีกรอบหนึ่งดีกว่า
อ่านกลอนเอง ประกาศและอ่านกลอนแต่เดี๋ยวก่อนนะก่อนจะเลยนะขอเดี๋ยวพี่ไม่ขอให้ทุกคนขอให้ทุกคนนะคะ
<laughs> เพราะจะได้ตรงเวลาพอดี
ส่งเสียงปรบมือกับคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม คุณสนธิยานเรียนเชิญค่ะเขาเรียนเชิญนะคะ
มาแล้ว
เขาเรียนเชิญฮะนี่เราบอกว่าน้องเราต้องไปนะเอาอีเฮียนี่ให้ออกให้ได้อันนี้เฮียอันนี้อีเฮียอ้าวพี่คะ
สวัสดีครับ ก็ ไม่มีอะไรจะพูดบ้างนะครับดีใจที่พวกเรา มารวมพลังกันในวันนี้นะครับ และ การรวมพลังกันในวันนี้นะครับ จะต้องทำให้ตระกูลชินวัตร สูญสิ้นอำนาจไปจากแผ่นดินไทยนะครับคนไทยทุกคนจะร่วมกันต่อสู้ครับ
ขอบคุณมากค่ะคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรมนะคะแล้วก็ท่านผู้ชมคะโดรนที่ท่านเห็นอยู่นี่นะคะอยู่บนเหนือผู้ชุมนุมนั้นท่านผู้ชมเงยหน้าขึ้นไปแล้วโบกมือทักทายโดรนนี้เป็นโดรนถ่ายทอดสดค่ะโบกมือทักทายโดรนถ่ายทอดสดของเรานะคะสวัสดีพี่โดรนโบกมือสูงๆแล้วโบกธงชาติให้เปลวสวย หัวใจของผู้ชนะแข็งแกร่งดังศิลาแข็งเหมือนเหล็กเพชร กระดูกเราแข็งปีนี้สงครามครั้งนี้ต้องครั้งสุดท้าย ขวาดมันไปทั้งพ่อแม่ลูกโคตรเง่าสักหลาดมาเลยสวัสดีพี่โดน สวัสดีพี่โดนจ้าสวัสดีพี่โดนข้างบนนะคะโบกมือกับโดรนด้วย ตำรวจบ้านเราตลกมากเลยนะ
สวัสดีอาจารย์
พี่อ่านกลอน มีกลอนหนึ่งมีกลอนนึงไหมจ๊ะ
เพลงชาติแล้ว
อ๋อเป่าขลุ่ยเพลงชาติ
ได้เวลาเพลงชาติแล้ว
ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วเอาละทุกคนลุกขึ้นยืน
นับถอยหลังแล้ว
ลุกขึ้นยืนพี่ข้างหน้าพี่ต้องมาข้างหน้า ไม่พี่ต้องมาเป่าขลุ่ยเพลงชาติ
อ้าว
เอาละเต็มตัวนะนี่จะเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ท่านจะไม่เคยเห็นและขอบคุณที่คนที่มีส่วนร่วมในประวัติศาสตร์ณนาทีนี้
18 นาฬิกาแล้วครับ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ได้รวมเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ไทยทุกไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไทยรักสมาคี ไม่ได้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคบขี สลาเลือดถูกยาเจ็บช้ำ เพื่อประเทศไทยทวีใจชโย
ใช่
ไทยโย
โย ใช่
ใช่โยใช่โย
โย ใช่โย